ค่ะมาค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะ อันนี้ใน greenhouse เฮาเนาะเออในเฮือนเฮาเฮือนในปลูกผักเฮาจ้ะกับสวัสดีค่ะสวัสสวัสดีอีกรอบค่ะมาพบกับสาวสกลคนใจดีอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้มาทำความสะอาดสวนค่ะ ยังอีกมองหนึ่ง ในในไอ้มองเก็บรถจ้ะผู้บ่าวไอ้ไม้ไปตัดไปหยังยังบ่แล้วจ้ะมาค่ะ มาซอยกันจ้า ช่วยกันช่วยกัน สิได้เคลียร์สิได้เก็บเนาะอืม เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ต้นมะพริกกะ สิได้ตัดอยู่ดอกจ้ะพี่น้องอืม ก่อนอื่นก็ ตัดไอ้ อันนี้เข้ามาละก่อน ไม้ก็เอาไว้ปีหน้าจ้ะ ไว้ใช้ปีหน้าอืม อ่ะ โอ้ยค่าอย่างเด้อ อันมีตัดกับสมาคมค่ะ <laughs> ตัดอันยังกับบ่เข้า โอ้ย ไม้แบบไว้ปีหน้าเนาะจ้ะ พอใช้ได้อยู่ เพราะมันไอ้ มันไอ้นั้นแล้วเนาะ มัน หมดยามมาแล้วจ้ะพี่น้อง ปีหน้าก็จังปุ๊มือเนาะอืมของมันปุ๊ได้อยู่จ้ะ โอ้ย เอาคลองหยัง สับนี้ก็อยากเกาะสิ ต้นพริกจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบาดสีห่อย่ามปุ๊ก็จังจังมาเคลียร์อีกเทื่อนึงจ้ะ อันนี้จัดแจงให้มันเรียบร้อย จ้ะ น้อยกับหิมะตก หิมะตกกับสิหนาวล่ะบัดนี้ โอ้ยผมบ่นี่ ผมค่อยสั่งมาแรงคักซะเนาะ <laughs> โอ้ยมาเคอเคอยังอยู่จ้ะ ยังอยู่ยังอยู่หนึ่งลูกก็เก็บไว้จ้ะ ต้นกระถินก็เก็บไว้ดอก บ่ตัดเล่าดอกอืมเพราะว่าอัน เราคือสิเยอะต่ออยู่จ้ะ อ่ะมาเพิ่มไว้ตรงนี้ เคลียร์ให้มันเรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็เป็นอัน ต้นไผ่อีตู้ ปุแบบจุ่มๆหลาย ถอนออกมา เบิ่งก่อน สักนาทีแล้วจ้ะ โอ้ย จ้าเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋ามามามาชมกันมาชมกันเรียบร้อยแล้วเก็บเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอาดได้ใส่ถุงได้ส่งถุงจ้ะ อืมกับปีหน้าพุ่นละจังสิได้มาเริ่มปุเมื่อเนาะจ้ะ มาค่ะ จ้ะไปไปเบิ่งทางนอกกันจ้ะเรียบร้อยแล้วอันนี้ ยังอีเวหนึ่งสีแดงไปทำความสะอาด นี่ มอง เก็บของมองนี้จ้ะเก็บของมองนี้จ้ะนี่ จ้ะโอเคเนาะค่ะ ดูค่ะสะอาดสะอาดแล้วจ้าเป็นเรียบร้อยระเบียบเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สวยงามสวยงามแล้วจ้ะ เออโอเคเนาะค่ะจ้ะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังเจอค่ะอย่าลืมกดกด subscribe กดติดตามกด กระดิ่งกดกำลังเจอเฮ้อแน่เด้อค่ะแพงพี่น้องเด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ